สวัสดีค่ะทุกคน
大家好。
วันนี้เราจะมาออกเสียงภาษาจีนเกี่ยวกับฤดูกาลกันนะคะ
ฤดูกาลเหรอครับ
ใช่ค่ะ
โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ 季节
ฤดูกาล
冬天
ฤดูหนาว
秋天
ฤดูใบไม้ร่วง
夏天
ฤดูร้อน
春天
ฤดูใบไม้ผลิ
雨季
ฤดูฝน
เป็นยังไงกันบ้างครับเด็กๆ ภาษาจีนง่ายเหมือนพลิกฝ่ามือเลยใช่ไหมครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ FeiHong Family Channel นะครับ
สำหรับวันนี้เราสองคนลากันไปก่อน
再见。
ใจเจีย